รู้หรือไม่ว่าน้ำอยู่ในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างไร หนึ่ง มาจากน้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพ สอง มาจากถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราจะนำมาเติมในตัวถังน้ำมันของรถขุด สุดท้ายเลยนะครับ อันที่สามก็คือเกิดขึ้นจากธรรมชาติ โดยการมันจะก่อเกิดเป็นหยดน้ำในถังน้ำมันเชื้อเพลิง จุดที่เราจะสังเกตได้ก็คือที่กรองดักน้ำนะครับ ให้เราสังเกตลูกลอยสีแดงจะลอยขึ้นถ้ามีน้ำ วิธีการถ่ายน้ำออกก็จะมีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับ ก็คือให้ถอดตัว กรองดักน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงนี้ออกนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ก็คือจุดถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ คือจุดนี้นะครับ ให้เราเปิดฝานี้ออกนะครับ ก็จะมี ก๊อกน้ำมันนะครับ ให้เราถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการถ่ายน้ำออกจากระบบ น้ำมันเชื้อเพลิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสยามคูโบต้าด้วยนะครับ